อ่ะทักทาย FC สุขุสุขคน สำบายดีเด้อ
ใส่น้ำจิ้มอยู่บ่
ใส่โลด มันบ่ได้เผ็ดแห้งดอก น้ำใจของคุณยายมื้อนี้สิมามอบให้นี่มีค่าน้ำแน่ ประจำเดือนนะ แล้วก็ลูกชิ้นให้น้องหน่อยแน่ อ่ะซื้อเพิ่มอีก <laughs> หนึ่งอยู่ในเฮือนน่ะบ่พอมาให้แม่เคี้ยวหนึ่งเติมอีก4 กิโล แม่เคี้ยวซอยแน่ว่ะหนึ่งให้แน่ว่ะ
ไปพูลูกย่างไปทางหลังลูกย่างไปทางหลัง
ย่างไปทางหลังเด้อ
อย่าเพิ่มกินเด้อกินโลดลูกกินโลดลูกกินโลด
ย่างมาทางหลังพี่หน้าหันก็ได้
อ่า
ฮุบเลยลูกเอ้ยตีนสินเจ้าน่ะลูก ฮูบเป้เอ้ย ฮุบตีนสิน
<laughs> คู่กันยังวนๆอยู่พอมื้ออื่นนี่เป็น
อื่นเป็นมือฟอด
บุญสีสว่าง
สีสว่าง
เอาทักทายเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายดี <laughs> กำลังวนนำนักเรียนหาสุดเสื้อผ้าให้เขา
เออ แม่นแม่น
มืออื่นเขาผอดฟอด
โดยวนๆแหน่รายเวียกรายงาน
หากยังบ่ได้ถามเพิ่นว่าฟอดตอนใด
อืม
ก็สิสอบแล้วก็จังสิให้เขาเมื่ออีกสอบอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
มันมีสองสายเด้
<laughs>
จังว่าจับปูใส่ดุงจับบุงใส่กระปุก
จับดงใส่ก่อน
มันวนๆอยู่
<laughs> โอ้ยหน้าหักลายลูกหน้าหักลาย
เอาอย่าโยกกันลูกอย่าโยกกันเด้ออย่าโยกกันบ่โยกกันลูกบ่โยก
ได้คู่คนลูกบ่ยู ใจเย็นๆ
ว้าวบ่ฟังครูบ่ให้เด้อ
เอาไปอยู่หลัง
ว้าวบ่ฟังบ่ให้กิน
ไปอยู่หลัง
เออ
กินโลดลูกกินโลดพากันกินโลด
กินโลดลูกกินโลดโอ้ยเป็นจังได
แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
ปีลีเอ้ยแก้มเจ้าปีลี <laughs> ฮุบแน่เด้อสินนะ
กินนะลูกฮุบแน่
ลูกฮุบกินเด้อไผนางเด้อ
เขาก็จนบ่ได้ไปร่วม
มาห้องเยี่ยมแล้วได้หัวแล้วนะ
บ่ได้ไปร่วมซ้ำก็ไปร่วมอยู่ซีวิไล
เล็กหน่อยหลายคน
เออเพนตึงตึง เมื่อนี่เอื้อยบุกงานแห้งบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยนี่
สู้สู้สู้
เออ
สู้ มาคล้นหาเสือดำให้นักเรียนผู้บ่มีกัน
อืม ขอบบุญขอบคุณทางคุณยายเด้อคุณยายบัวทางต่างประเทศ
ใจหลายๆขอบใจแทน ดวงหน่อยนักเรียนบุญหักษาให้อยู่ดีมีแห้ง
อันนี้มอบค่าน้ำดื่มเลยเด้อโอ้
ใจหลายๆค่าน้ำดื่มให้อยู่ดีมีแห้งไหลมาเทมาคือน้ำเด้อ
<laughs> สาธุ
บุญหักษาคุ้มครองให้อยู่ดีมีแห้ง
เล่งเวียกขนาดได้อย่ามัน
เอาอย่าโยกกันลูกค่ะนะอย่าโยก
ค้างค่ามันมีแต่บุญบุญเลยๆแหละเล่ง ต้องเอาต้องญาติเอามือนี่
บ่โยก
แม่น
จักหน่อยถ้า8ถ้า9ผ่านอะไร
น้องหานบ่ทันได้เสือบ่ทันได้เสือได้สิป้าว่าสิตัดให้ กลางคืนเลยแหละ ให้เอาเสือเอ้ยบูมมาก่อน เอามาที่เอามานุ่งเบิ่งสัวข้าวว่าคันสิฝึกผ่อน อีลาเอ้ยอีลาบ่ทักทายป้าเลยอีลานี่
อยู่โรงเรียนบ่ได้อยู่เฮือนเด้ อยู่โรงเรียนเนาะ
หมดใหญ่อีกได้ เฮ็ดเซยอีกได้
ทำอยู่เฮือนอยู่แล้ว
บ่ค่อยดื้อดอก
เป็นหยัง ไผบ่ขาดโรงเรียนได้กินแนวดีๆ ไผขาดบ่ได้กินเด้อ
<laughs> คู่ก็ใส่ยา คู่ก็ใส่ยา
ช่วงนี้นี่เขามาขาดมัน
อืม
เขาเป็นไข้เลย
อ๋อ
บางคนไปขาดโรงเรียนฉันบ่ขาดอะไรกินเถื่อน เห็นบ่พวกขาดบ่ได้กินเห็นบ่
อืม อืม ตั้งใจเรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนหนังสือน้องแอดมอส
ก็ได้พ่อทำนั้น
ผู้นี้แหล้วเนาะพ่อโอ้ยป้าสิไปแย่งละ อาเลยเนาะลูกไอเบบ่ ป้าส่งก็จนได้สาบก้นออก <laughs> มันเกินเลยได้นี่
ใครอยู่เขายังเอาชีกันเนาะ
<laughs>
ใส่แจวบ่ขอบใจผู้คน
ทุ ลูกทุ
อยู่แล้ว
ทุ ทุ
คันข้าว่างกะคีบใส่ถุงถา
ขอบใจ หนบก่อนติ
ดูอาทุทุ
โอ้ น่าหักน่าหักทุกคนเลย
ขอบใจ ขอบใจเด้อครู
ไปบัดนี้ออกบัดนี้
ไปขอบใจเพิ่นแน่ครูคุณ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ท่านชะละบ่ได้น่ะใด
เออ
บ่ตัวนี้นี่
บ่เป็นหยัง
ไปออกมาพี่มาข้างพี่มา
พี่ลูกพี่พี่พี่ลูกพี่พี่ลูกพี่
ข้างพี่
เพิ่นสิไปเอาน้ำแม่
เออเพิ่นอยากเอาตัวนั้น
ใส่จักลูกด้วย
ฮะใส่สมควรนั่นแหละให้10
โอ้ยอยากกินน้ น้ำเจ้าหายมาเด้บัดนี้
ไปคักบาน
น้ำเนี่ยเขาจะบ่มาส่ง
น้ำเขาบ่มาส่ง
น้ำเขาบ่มาส่งบ่ลูก
น้ำผัดเบิด
โอ้ยเขาคืออันนั้นว่าน้ำนี่
เขาบ่มาส่งน้ำได้ทิศนี่น้ำ
เขามาส่งน้ำ
บ่มีผู้ขายบ่
เขานี่ฮะ
อันเบิ่นเบิดต้องเล่น
นี่อยู่ลูกน้อยหนึ่งไปขอไปกินไปในห้องนะ
อ่ะ อ่ะ
ครูเป้
ยังบ่หลายดอก
น้องครูเป้ไปใช่แล้ว หมูถือมาอยู่ลูก
อาทิตย์หนึ่งเขามาเถอะ
ขอกินน้ำหมูไผถือน้ำมาหน่อย
อาทิตย์หน้าพอแล้ว
ให้หมูกินแน่
น้ำกินกับส่งสาอาทิตย์หนึ่งมาเถอะหนึ่ง
แม่นอาทิตย์ละเทื่อ
ได้เลยหน่อยๆ
เดี๋ยวอาทิตย์นี้ยังก็จะมาวันเสาร์อาทิตย์
ไผมีน้ำให้หมูกินแน่ลูกน้อยนึง
อ่า
มาตู้แล้วยังบ่พอบ่ได้ลงให้
แบ่งกันกินน้ำนะแบ่งกันกิน
บ่
รถน้ำเขาเจ้า
น่าซุ่มเฮาก็ขึ้นสุกเสร็จจะเอาน้ำข้าเจ้าไปซื้อเอาน้ำแม่บุ้ม
มันอันน่ะ
มันเบิดก่อนกำหนด
ยามแรงๆมันมักอันน้ำนะมีแต่แบบนี้
แม่น
เอามาสองตุกกันเลยในเฮือนแล้วก็สิเบิดแล้วก็เลยเอาไว้บุญซะ <laughs> บ่ได้เอาลงมา
ทำแบบคนยังร้ายกัน
มันอันนั้นแหละเนาะมันสิผักเลยเด้นี่
แม่น
วันศุกร์แหละมื้อนี้
วันจันทร์นี่แหละเขามาส่งเนาะ
เอาแม่ลูกเอาแม่ หนบงามๆหนบงามๆลูก เบิ่งยังหลายบอกคันมันน่ะก็ลดปริมาณเด้อเอาวางเจ็ดก็ได้ เอาวางเจ็ดเด้อ เบิ่งคือยังแถวยาวอยู่ อย่างในคู่บ่ได้กินได้ <laughs> ให้แต่ลูก
ลูกบ่กินก็อิ่มแล้ว
<laughs> ใส่เจ็ดนั่นแหละพออันนั้น
ไปอยู่ห้องลูกไปอยู่ห้องพุ่น
เข้าห่มนะลูกเด้อ มาโรงเรียนสีสว่างนี่หลายนี่ยังมาบ่เบิดเด้อนี่70กว่าคนมื้อนี่74คุณยายเห็นกับมีความสุขหลายเห็นลูกหลานได้กิน
ผู้ให้มีความสุขผู้กิน ก็มีความสุข
ครูก็มีความสุขแล้วให้ลูกได้กิน
เห็นขี่รถมาแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มไว้ก่อนเลย
<laughs>
ทั้งได้กินทั้งได้ยิ้มนะ
ป้าเม้านี่แบบ มาเดี่ยวคนเดียวต้อง พึ่งคู่ตลอดได้ บ่ได้เป็นทีมป้าเม้ามานี่ ลุยเดี่ยวโลดทีมป้าเม้าแม่นอยู่โรงเรียนไปแหละ <laughs> เอาทีมทั้งหนาเลย
ได้ไปหอดไซก็โทรบอกได้
คนบุญหลายเลย
ก่อนสิมาก็เอาอันเครื่องดื่มเอากาแฟโอนตินไปแหว่ให้อัน ทีมงานเห็ดกำแพงโรงเรียนนามง
ขึ้นไปกันนี่นี่แหละ
กลับขึ้นเป็น กลับขึ้นเป้าหนึ่งลูกชิ้นน้ำแม่เคี้ยวอีก กลับไปกลับมา
ชูทางหลังเด้อ อันน่ากลัวชูทางหน้า
บ่เป็นหยัง ได้ทุกคนลูกเพราะว่าเอามาเผื่ออยู่ เฮ็ดจังเสกเบิ่งให้มันเหียบห่อยัน บ่ คือเมื่อ
เขาบ่ได้ซ้อมดอกเขาว่าเขาเมื่อ
อ๋อ
ว่าอย่าเฝ้าเมื่อเด้อว่า ผู้กลับก็กลับผู้บ่กลับก็บ่กลับ ใช่แล้วนักกีฬานะนักกีฬากินแล้วแล้วเกียมโตแล้วโหลดเพิ่นมาแล้ว
เออพอคู่มาเลยเด้อ
มาแล้วพากันเปลี่ยนเสื้อผ้าไว้ใส่ถุงไว้
นะมีนักเนียน ไปเตะบานนำ
ไปเตะบ้านอยู่เมือง
ไปเตะบานอยู่เมืองจักคน
ไป 7 คน
โอ้โชคดีเด้อโชคดีเด้อ
ไปเพราะว่าไป 11 โมงเลยลงเดินนี่แม่นบ่ายโมง
อ๋อ ไปเตะบานอยู่เมือง7 คน
ยังจะคนยังจะคน
ใส่พอดีพองามนั่นละไว้ให้คู่กินน้ำ
เพิ่นนั่นโทรมาบอกกำลังสิฮอด
อ๋อ
ถ้าเราขี่รถ ขี่รถไป เสียงขี่รถ
เป็นยังไงลูกแซ่บอยู่บ่ แซ่บจี๊ดบ่น้ำจิ้มเหอเห็ดเองเป็นจังได
แซ่บบ่
เมื่อคืนนี่อึกกระทึก แซ่บโอ้ยแซ่บ มาโรงเรียนเด้อดุ
มาอีกบ่
ต้องหมั่นเฮียนหนังสือ
โอ้ยนะแม่
เรียนหนังสือเก่งๆ เอ้ยผู้ยืนสลอนอ่อนซ่อนสุดเจ้าเด้เนาะ
ซ่อนอยู่ตอนนี้ก็
<laughs>
ทำไมบ่เข้าแล้วก็จักสิยัง
อ่อนซ่อนสุดเจ้าเด้สวดสวด
ซ่อนคือยังนี่ก็เข้า
อันในใจน่ะอยากได้พักกะหล่ำน้ำมันหักอันบ่ได้เข้าในเมือง ทำเวลาเนาะ
แล่นนำเวลา
แล่นน้ำเวลาขนาดเลย
เวลามันผัดสาย
โอ้ย แต่ละมื้อมันคือเบิดไว้แท้เวลานี่วะ
เย็นแล้วมันอยาก
ฮ้อนๆเนาะหนึ่งถอกนั่นเทใส่กระมังใส่ถุงรถนั่งว่ะนั่งแตน
อันนั้นเนาะ
ไม่เปล่าน้ำยันเลิกของเฮียนก่อน
เด็กน้อย
น้ำลูกใครได้น้ำก็ให้หมู่กินน้ำเด้อกินผลไม้
ปันกันกินเด้อลูกเด้อมันพอดีแหละถ้าอัน วันหยุดสุดสัปดาห์แหละมื้อนี้ น้ำกับ ปกติเขามาวันศุกร์เด้นาง
จังหวะนี้นะ
ในบ้านนาโมงน่ะแต่บ่ฮู้ว่าสีสว่างเขาวันเนี้ย ไม่น้องคอมลากถ่ายเนาะลูก คุ้มน้องสโนอยู่ทางหลังนี่
ได้นะ
ฮะ
บ่ได้ขาด
เออ
ลูกมันคู่
กลุ่มน้องสโนอยู่ทางหลังหมู่
อ้าว
ไปไว
เอาไว้ไว้ลูกหล่ะ
เครื่อง
ไปเปลี่ยนเครื่อง
ไปไวไว
เบิดบ่ลูกบ่นี่
หมดบ่
เบิด เบิดละคู่กิน
ได้แล้ว ได้แล้วเพียง
คลิปนี้ก็ ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางคุณยายบัวเด้อ ที่มีน้ำใจ แบ่งปันให้ลูกหลาน กินลูกศิษย์แล้วก็ค่าน้ำดื่ม ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุข คงศัตรูหมู่มารบ่ให้มีมาใกล้มีแต่ความสุขความเจริญ เบิดสุขุเบิดสุขคนรถมาหาบเอา คนเตะบาน สิไปเตะบานอยู่เมือง7 คน คลิปนี้ยาวๆแล้วจบไว้สำนี้ก่อนสบายดี